ค่ะ ขอน้อมกราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรม ที่เคารพรักทุกท่าน กราบสวัสดีคุณพี่วันชิตาวันชานนท์ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่ให้โอกาสน้องๆ และญาติธรรมทุกท่าน ได้มีโอกาสในการสะสมบุญบารมีในครั้งนี้ ค่ะ พุทธบุตรณัฐประภัสประภา ศรีวิบูลย์ วันนี้ขออนุญาตขอโอกาสในการแชร์ประสบการณ์ทางธรรม เรื่อง ปาฏิหาริย์จากการแสดงธรรม และปาฏิหาริย์จากการขอขมากรรมค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ต้องขอเล่าย้อนไปถึงเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ที่ดิฉัน ได้เข้ามาปฏิบัติธรรมกับ คุณพี่วันชิตาวันชานนท์และทีมงานบ้านพระนิพพานค่ะ และในครั้งนั้น ก็ได้มีโอกาสที่ทางทีมงานบ้านพระนิพพาน เปิดโอกาสให้เราได้สะสมบุญบารมีด้วยการแสดงธรรม ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ได้รับโอกาสนั้น แล้วขณะนั้นดิฉันก็คือมีอาการเจ็บป่วย ร่างกาย แล้วก็เจ็บป่วยที่ดวงตาอย่างรุนแรง ดวงตานี้รุนแรงมากเลยนะคะ จน เรารู้สึกว่า เราตาจะบอดไหม เพราะว่าตอนนั้นดิฉันเป็น ไวรัสที่ตาดำ เป็นจุดขาวที่ตาดำ แล้วคุณหมอตรวจดูแล้วบอกว่าเป็นเชื้อไวรัส มันกินดวงตา ทำให้น้ำตาไหลไม่หยุดเกิดการอักเสบ หมอไหนที่ดีทั่วทั้งจังหวัดอุดรธานีนะคะ ดิฉันไปจนหมด เกือบทุกคลินิก เกือบทุกโรงพยาบาล จนสุดท้าย ไม่หาย ก็เลย สอบถามดูว่า ที่ไหนนะที่ดีที่สุดนะ ที่ไหนที่ดีที่สุดนะของประเทศไทยเนี่ยคือที่ไหน เขาก็เลยตอบว่าเป็นโรงพยาบาลจักษุรัตนินที่กรุงเทพ ดิฉันก็ จองตั๋วเครื่องบินเลย แล้วก็บินลงไปรักษาที่โรงพยาบาล จักษุรัตนินเลยค่ะ ก็ได้ยามาทานแล้วก็มาหยอด ขณะนั้นก็ถือว่า เป็นความโชคดีที่ดิฉันได้มาพบกับ ธรรมะเปิดโลกนะคะ ของหลวงพ่อร่วงหลวงพ่อคง ตอนนั้นพี่วันจะพาออกกรรม ทำให้เราก็ได้เห็น บาปกรรมของเราหลายๆอย่างที่เราได้กระทำไป ดิฉันก็เพียรพยายาม นะคะ ส่งบุญให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรขอขมากรรมขออโหสิกรรมขอออกกรรม ทำทุกทุกอย่างแม้กระทั่งการที่ไปบริจาคร่างกายนะคะ และดวงตาให้กับสภากาชาดไทย แล้วก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานถึงท่านเจ้ากรรมนายเวรเลยนะคะว่า ร่างกายนี้ไม่ใช่ของดิฉันแล้ว ดวงตานี้ไม่ใช่ของดิฉันและเป็นของส่วนรวมแล้ว ขอท่านได้โปรดเมตตาดิฉันด้วยเถิด บุญกุศลที่ดิฉันได้สร้าง ก็ขอให้ท่านยกอโหสิกรรมให้ดิฉันด้วย แต่ สิ่งที่ดิฉันทำก็ไม่เป็นผลเลย ท่านเจ้ากรรมนายเวรดูเหมือนท่านจะไม่ยกอโหสิกรรมให้ เหมือนกับโยนก้อนหินลงแม่น้ำ น้ำก็เพื่อมแล้วก็หายไป และดิฉันก็ได้ มีโอกาสแสดงธรรมแชร์ประสบการณ์ในทางธรรมณวันนั้น ด้วยความเมตตาของพี่วันและทีมงานนะคะ ซึ่งขณะนั้น ตอนที่ดิฉันได้แสดงธรรม คุณพี่วันชิตาจะนั่งจับสัญญาณว่าเกิดอะไรขึ้นในขณะที่เราแสดงธรรม ขณะที่ดิฉันแสดงธรรมไปนั้น ดิฉันก็ได้ นะคะ กล่าวว่า ดิฉันน่ะ ก็คือศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง มีความเลื่อมใสศรัทธา มีจิตที่บริสุทธิ์ ดิฉันก็จะต้องขอแบบเคารพพระรัตนตรัย จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ไปจนกว่าชีวิตของดิฉันจะหาไม่ จะอยู่ในศีลในธรรม และคำที่ทำให้ทีมงานนะคะ เบื้องบนท่าน สั่นสะเทือนก็คือไปถึงท่านเลยก็คือคำว่า ดิฉันจะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่นั้น เป็นคำพูดที่ดิฉันพูดออกมาจากใจจริง นะคะ ท่านก็รับตรงนี้ไปท่านก็เห็นความตั้งใจของดิฉัน และในขณะนั้นก็คือได้มีจักรลอยออกมาจากร่างกายของดิฉันผ่านออกมาที่ศีรษะนะคะ เป็นจักร 3 อันด้วยกันลอยออกมา ซึ่งก็คือเป็นปาฏิหาริย์ที่ทีมงานผู้คุมกฎท่านได้ยกกฎนะคะแห่งกรรมให้ดิฉัน กรรมตัวนี้ก็คือดิฉันรับมาหนักมากแล้ว รับมาอย่างหนักหนาสาหัส แล้วก็รับมาด้วยใจจริง เป็นการสำนึกผิดจริง ซึ่งกรรมในครั้งนี้ก็คือควรที่จะยุติได้แล้ว มันควรจะหมดอายุขัยได้แล้ว ท่านจึงได้ลงมายกกฎนี้ให้ดิฉัน มาตัดบาปตัดกรรมตัดเวร สลายบาปสลายกรรม สลายเวรตัวนี้ให้ดิฉัน โดยการที่ให้ปรากฏไปจากหลุดลอยไปจากร่างกายของดิฉัน และปาฏิหาริย์จากการแสดงธรรมในครั้งนั้น ทำให้อาการเจ็บปวดที่ดวงตาของดิฉัน ค่อยๆหายไป ก็คงจะเหลือแค่อาการที่แบบว่า เป็นแพ้นะคะ แพ้แสง ถ้าออกที่ว่าเป็นแดดก็ต้องใส่แว่นตา แล้วก็พยายามหยอดน้ำตาเทียมให้ตาเรามีความชุ่มชื้นขึ้นมา ค่ะ ดิฉันก็ต้องขอยืนยันว่า ปาฏิหาริย์จากการแสดงธรรม และปาฏิหาริย์จากการขอขมากรรมนั้นมีอยู่จริง ซึ่งการขอขมากรรมนั้น ตามแนวทางของหลวงพ่อทวดหลวงพ่อคง เราจะสามารถย้อนไปได้เกือบทุกภพทุกชาติ เจ้ากรรมนายเวรจะมาปรากฏให้เราเห็น แต่ เขาจะอโหสิกรรมให้เราหรือไม่นั้น อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่ง เราก็จะต้อง พยายามส่งบุญให้เขา เขาจะอโหสิกรรมหรือไม่นั้น อันนี้ดิฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะดิฉันก็เพียรพยายามด้วยความจริงใจจนผู้กดท่านเมตตา ท่านเห็นใจดิฉันในความตั้งใจจริงของดิฉัน ดิฉันเข้าใจค่ะ คนเราเมื่อมีความเจ็บปวด หรือแบบที่ว่าเขาเจ็บจนตายเพราะเราเนี่ย ความทรมานของเขา มันเป็นความแค้นน่ะ เขาบอกว่าแค้นฝังคุณ แค้นจนไม่สามารถจะยกอโหสิกรรมให้ได้นะคะ มันเป็นความจริงที่ดิฉันประสบมาแล้ว ขนาดเราบอกว่าเราถือศีลนะ เราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมนะ คำว่าอภัยทานนะ บางครั้งมีคนมาทำให้เราเจ็บ เรายังรู้สึก แป๊บใจขึ้นมานะคะ เจ็บแป๊บในใจ ให้อภัยนะ แต่อย่าเห็นกันอีก แหม ก็ยังมีคำนี้อยู่นะคะ บางครั้ง จริงๆนะคะ ซึ่งคำว่าอภัยทานนี่มัน เป็นเรื่องที่พูดง่าย แต่มันทำยาก ซึ่งผู้ใดทำได้นั้นก็คือ สุดยอดที่ฉันก็ต้องขออนุโมทนาสาธุบุญ แต่ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่พยายามนะคะ ทำเรื่องนี้มาตลอดระยะเวลาที่ได้เข้ามาปฏิบัติธรรมที่บ้านนิพพานพุทธเจ้าแห่งนี้ แล้วก็ต้องขอบอกตรงนี้เลยว่าดิฉัน ไม่มีความโกรธเกลียดผู้ใด ดิฉันยกอโหสิกรรม แล้วก็ให้อภัยทานทุกดวงจิต และดิฉันก็ตั้งจิตแล้วว่า ดิฉันก็ยังจะคงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ บุญกุศลอันใดเกิดจากการอภัยทานนี้ เกิดจากการแชร์ประสบการณ์ทางธรรมในครั้งนี้ ดิฉันก็ขอให้จงเป็นปัจจัย เกื้อหนุนนำส่งให้ดิฉันและญาติธรรมทุกท่าน ได้จิตพ้นทุกข์ถาวร ได้จิตพระนิพพานตั้งแต่ยังมีลมหายใจ และก็ขอให้มีปาฏิหาริย์ให้คุณพ่อพระพุทธเจ้า ท่านได้โปรดเมตตา ได้มายกจิตให้เหล่าลูกหลาน ได้กลับคืนสู่บ้านนิพพานอย่างมีปาฏิหาริย์ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ บุญกุศลอันใดที่เกิดจากการแชร์ประสบการณ์ในทางธรรมในครั้งนี้ ขอยกบุญกุศลนี้ขึ้นถวายตรงต่อพระนิพพาน ขออาราธนาบุญจากพระนิพพานทุกบุญที่มีอยู่จริง ขอได้โปรดเมตตาลูกหลานเหล่าวัดจิตทิพย์นิพพานที่มีความปรารถนาดี ปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะกลับคืนสู่บ้านนิพพานหาพ่อพระพุทธเจ้านั้น ก็ขอให้ทุกท่านได้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาอย่างมีปาฏิหาริย์ณฉับพลันทันใดด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ สาธุ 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 อนุโมทามิ